ใกล้เปิดตัวแล้วนะครับกับรถพลังงานไฟฟ้าจากค่าย byd ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวของรถพลังงานไฟฟ้าจากค่าย byd แล้วนะครับ หลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ทำการจับภาพถ่ายของตัวรถ SUV รุ่นหนึ่ง ที่มาพร้อมกับสติกเกอร์ลายพรางรอบคัน กับป้ายทะเบียน TC2141 กรุงเทพมหานคร ที่กำลังวิ่งทดสอบบนท้องถนนในเมืองไทย และทำให้เห็นโครงสร้างคร่าวๆว่าตัวรถ SUV นี้มันก็คือ byd atto 3 ที่กำลังมีแผนเปิดตัวในวันที่ 10 ตุลาคมปี 2022 ที่จะถึงนี้ และคาดว่าตัวรถที่จะจำหน่ายในบ้านเรานั้นจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 1,200,000 กว่าบาท ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง byd นั้นก็ได้ทำการเซ็น MOU กับกรมสรรพสามิตอย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมกับรับส่วนลดถึง 150,000 บาท บวกภาษีสรรพสามิตลดพลังงานไฟฟ้า 100% จาก 8% เหลือ 2% และทาง byd นั้นก็เตรียมพร้อมเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการอีก 31 แห่งทั่วประเทศภายในปี 2022 นี้ โดยจะเน้นกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดจะเริ่มต้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ และเพิ่มอีก 60 แห่งในปีหน้า สำหรับ byd atto 3 นั้นเป็นรถพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบรถ SUV ขนาด B segment ที่มาพร้อมกับขนาด 5 ที่นั่ง โดยตัวรถนั้นจะถูกสร้างบนพื้นฐาน e-Platform 3.0 มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 310 นิวตันเมตร ตัวรถสามารถวิ่งไกลสูงสุดอยู่ที่ 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ด้วยมาตรฐาน NEDC กับความจุของแบตเตอรี่ขนาด 60.48 กิโลวัตต์ สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 7.3 วินาทีเท่านั้น สามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับคู่แข่งทางการตลาดนั้นก็จะมี mg zs ev และ Ora Good Cat ที่ขนาดมิติตัวถังนั้นจะมีขนาดไล่เลี่ยกัน สำหรับราคาจำหน่ายของ BYD Atto 3 ในรุ่นพวงมาลัยขวา ที่จำหน่ายในออสเตรเลียนั้นจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 1,100,000 กว่าบาท จนไปถึง 1,200,000 กว่าบาทเท่านั้น แต่สำหรับในบ้านเรานั้นก็ต้องมารอลุ้นกันว่าทาง BYD จะเปิดราคาเจ้า BYD Atto 3 ที่ราคาเท่าไหร่ในวันที่ 10 เดือน 10 ปี 2020 ที่จะถึงนี้